ดีเจมดดำพูดแทนคนทั้งประเทศหลังพบผู้กักตุนหน้ากากอนามัยค่ะ จากประเด็นหน้ากากอนามัยขาดแคลนจากสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศไทย ล่าสุดดีเจมดดำได้ออกมาโพสต์แซบแสะแรงถึงพวกที่กักตุนหน้ากากอนามัย เพื่อเอาไปขายเพื่อที่จะได้กำไรเกินตัวนั่นเองค่ะ ทางด้านชาวเน็ตก็เฮลั่นพูดแทนคนทั้งประเทศจริงๆด้วยอินสตาแกรมของดีเจมดดำโพสต์ข้อความถึงเรื่องการกักตุนหน้ากากอนามัยที่ส่งผลร้ายกับวงกว้างทำให้ขณะนี้ประชาชนรวมถึงบุคลากรทางด้านการแพทย์ขาดแคลนหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 หรือแม้แต่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยใช้เพื่อห้องผ่าตัดก็ยังไม่มี ซึ่งปัญหาดังกล่าวถูกแสดงความคิดเห็นและเรียกเสียงเฮให้ชาวเน็ตได้เลยค่ะว่าเจอข่าวคนกักตุนหน้ากากแล้วแม่งโคตรเซ็ง ในเมืองไทยหน้ากากอันนึงเท่ากับข้าวจานหนึ่ง เสือกจะไปส่งที่อื่นอีก คนไทยไวรัสต้องกลัวอยู่แล้ว แต่หนักกว่านั้นต้องมากลัวไม่มีจุดๆด้วย คือใจคิดด้วยอะไรกันวะ รวยบนความเป็นความตายค่ะ มันเจริญดีเนอะ อยากให้ไปฟังหมอเก่ง พูดเมื่อวานบ้างจังว่า คือหน้ากากมันมีความจำเป็นกับหมอขนาดไหน หน้ากากผ้ามันไม่ป้องกัน เฮ้อ เซ็งทั้งนี้ทางด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยทีเดียว รวมไปถึงข้อความที่ดีเจมดดำพิมพ์ไว้ทั้งหมด เพราะว่านี่คือการสะท้อนความจริงของสถานการณ์ภาวะการขาดแคลนหน้ากากอนามัยในขณะนี้นั่นเองค่ะ